ค่ะนี่อยู่ช่องน้ำพรไลฟ์สไตล์นะคะ โห
ทำไมอ่ะ
เปล่าไม่ได้ทำไมหรอก วันนี้เราจะเดินกลับบ้านกัน ซึ่งเราไม่ได้อยากเดินกลับบ้าน คือมีคนใดคนหนึ่งชวนเราเดินกลับบ้านด้วยความที่เป็นเพื่อนเราก็เลยเดินกลับบ้าน เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนดูเขาสิเดี๋ยวเนี่ยอย่าออกอากาศอีสัส
ไปตึก ไปไอ้นี่เอา
ชื่ออะไรชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อย
อ่า ชื่อเข็ม
มีช่องไหมคะ มีช่องไหม
ชื่อเข็มนะคะ ชื่อช่องเข็ม
มีช่องไหม
Channel
อ่า
ไปติดตามกันได้นะ
โอเคค่ะ
ไม่หยิงนะไม่หยิง
ส่วนพวก เราสองคนเป็นช่องใหม่นะคะ ฝากน้องใหม่สองคนด้วยนะคะ
ไม่หยิงนะครับ เสียงที่อะไรวะ
เฮ้ย เพื่อนเราจะอะไรประมาณนี้ ซึ่งเราก็ต้องรับได้แหละ
คือ เอาง่ายๆเพื่อนมึงเอ๋ออะ
เราก็ไม่รู้จะพูดไงกับเขานะคะ พูดไปก็ไร้ประโยชน์
เออ
เราก็จะไม่พูด
มึงเจอกู
อะไร
ไร้กาด
รายการอะไร อย่ามั่ว อย่ามั่ว
เปล่าแค่พูด
ใส่ไม่ดีเลย ข้ามถนนดิ อันนี้ ตอนนี้เราข้ามถนนนะคะทุกคน
โดนรถชนตาย
ไม่ตายหรอก เป็นคนดีเกิน พระคุ้มครอง
มันดำมากเลยอ่ะ
ถ้ามืดก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าฟ้าครึ้มๆนิดหน่อย
ใช่โมตายแล้วไม่มีเสื้อคู่
วันนี้เราก็จะเดินไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงบ้านของเรา มืดมากเลยค่ะ อ๋อโอเคแสงเข้าแล้ว
ซ่อมผมแป๊บ
มืดค่ะทุกคน หาแสงไม่ได้เลย
มืดค่ะมืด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 อะไรเบอร์นั้น กูยังไม่ได้ถ่ายเลย
คือมองหน้าไม่เห็นเลยค่ะ มองหน้าไม่เห็นเลย ในตอนนี้เราจะพยายามเดินไปเรื่อยๆนะคะทุกคน
มึงถ่ายอย่างนี้เลยเหรอ มันเห็นมุมอ่ะ
เห็นดิ ตอนนี้เราเดินอยู่ริมฟุตบาทค่ะ
ไม่กล้าถ่ายอ่ะ
เป็นเวลา 15:53 น.เราจะเดินถ่ายไปเรื่อยๆ เรื่อยๆนะคะ ขอโทษทีค่ะลูก
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับช่องของเข็ม Channel นะคะ
นี่ค่ะเพื่อนของเรา
เฮ้ยไม่ดีเลยอ่ะ วันนี้เราไปไหนกลับบ้าน
เดินไปพูดกับเพื่อนไปนะคะ เพราะว่าเราก็เหงาไม่มีเพื่อน ส่วนใหญ่ตอนเย็นรถจะติดมาก แต่ปกติก็เราได้แหละ
ส่วนเพื่อนก็ว่าบอๆนะคะ นี่นะคะเพื่อนเรา
นี่ค่ะเพื่อนเรา
เอ้ย ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
พรค่ะฝากติดตามช่องน้องพรไลฟ์สไตล์ด้วยนะคะ
ก็ ฝากติดตามช่องของ น้องพรไลฟ์สไตล์ด้วยนะคะ
เราจะเดินไปเล่นไป
บางทีก็เบื่อเหมือนกันนะดัดเสียง
เราไม่ได้ดัดเสียงเราเป็นธรรมชาติ เพราะว่า
ไม่หมายถึงเรา
แล้วเธอจะรีบเดินไปไหนอ่ะ
ไม่ได้รีบ
เดินช้าสิ
นี่นะคะ เราก็อยู่แถวโรงเรียน
อยู่แถวรอแถวแถวเขตดินแดงห้วยขวางค่ะ
เราจะไม่บอกชื่อโรงเรียนนะ ไม่เออนะ
มองไม่เห็นเลย
สวยไหมไม่สวยหรอกหรอก เมื่อยนะ
ถ้าช่วงนี้ว่างก็จะอัดคลิปนู่นนี่นั่นตามภาษาของ
นี่ทุกคน เดี๋ยว ไม่มือ ถ่ายอย่างนี้เมื่อยนะ อยากรู้จักใคร
ถ้าได้ยินเสียงรถไม่ต้องแปลกใจอะไรนะคะ เราเดินอยู่ริมฟุตบาท
ริมคลองด้วยค่ะ
<laughs>
ก็ คนในกรุงเทพนะคะรถไม่ค่อยติดเลย
นี่ริมถนนค่ะ สดๆร้อนๆเลยค่ะ
เดี๋ยวแต่มันเซลฟี่จัง เอาจริงนะ
คือมองไม่เห็นเลย ต้องหันฝั่งนี้ เพราะว่า คือแสงไม่เข้าโทรศัพท์ จริง
เรื่องของเขาเข้านะ
ๆหรอ
ใช่ไหมเนี่ย
เออ ใช่ มันต้องหันฝั่งเนี้ย
ไม่ดูค่ะเขาก็เข้า
หรอ
ใช่
มันไม่เข้าอ่ะ มองไม่เห็นเลย
ตัวแมมเต็มกัน
เน่เน่เน่
อะ
รู้เปล่า อะไรขึ้นชื่อด้วยคำว่ารัก
อะไรอะ
ให้ทายให้ทาย
อะไรนะเมื่อกี้ถามอะไรนะ
ให้ทายว่าอะไรขึ้นชื่อด้วยคำว่ารัก
อะไรขึ้นชื่อเรื่องของว่ารัก รักแท้
ผิด
รักไก่
ผิด อะไรเนี่ย
รักของ
มันขโมยแล้วปะ
รักอะไรอ่ะ
อยากรู้จริงเหรอ
รักเขาครั้งเดียว
ไม่ใช่
อะไรวะ
ให้อีกรอบนึงให้อีกรอบนึง
รักเขาแต่เขาไม่รัก
ไม่ใช่
อ่ะเฉลย
รักเพื่อนตลอดกาล
เกี่ยวเลยกู
เพราะว่าเรามีเพื่อนใช่ไหมเราจะรักเพื่อนเพราะว่าเพื่อนอยู่กับเราตลอดเวลาเป็นบางคนเท่านั้น ใช่ไหมทุกคน
ไม่จริงนะทุกคน เพื่อนแม่งทิ้งหมด เพื่อนอะ
ถ้าเราทำนิสัยไม่ดีหรือทำตัวไม่ดีเขาก็อาจจะทิ้งเราก็ได้
มีไว้ก็ดี แต่ เพื่อนมันก็ดีนะ ดีมากเลยอยู่กับเราตลอดเรื่องนู่นเรื่องนี้เราแต่พอแม่งเจอผู้ชาย
ใช่
แม่งทิ้งเราหมดเลย
ไปไกลเลยค่ะทุกคน
ใช่ เพื่อนแท้ไม่มีจริงนะ
มีแต่มีน้อย
เฉียบ
My friend มีนะแต่มีน้อย
แล้ว my close friend นะ เพื่อนสนิท
ก็มีไม่มาก ดีไม่ดีไม่มีเลยดีกว่าเนาะ หยอกหยอกหยอกมีได้แต่เราต้องดูว่าเขาเป็นยังไงกับเราบ้าง อย่าให้เราโดนเขาแบบ ต้นไม้บังแสงหมดเลยค่ะทุกคนโอเคเห็นแล้ว
ไม่ฟังแสง กำลังจะไปไหน
เนี่ย เราจะเข้าอุโมงค์ใต้ดิน
เรากำลังจะลง MRT นะคะ ไม่เหนื่อย
ถ้าฝนตกก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะฟ้าครึ้มแล้ว ครึ้มมาไม่ไหวแล้ว
ฮะ อะไรนะ
<laughs> ฝนตก
ทำไมอ่ะ
ดูท้องฟ้าให้ทุกคนเห็นท้องฟ้าโอเค
กล้องเราดีกว่า นี่ดูดิ
ให้เราลงลิฟต์แล้วนะคะเอ้ยไม่ใช่บันไดเลื่อน
ทุกคนแค่เราก็
ช่วงนี้อาจจะไม่ได้อัดคลิปลงเพราะว่าติดเรียนด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่าง
นี่เพื่อนเรา เมื่อยนะ เมื่อยแขน
ไม่ค่ะทำเพื่อคนดู ถ้าพูดอะไรผิดไปหรือว่าพูดอะไรที่ไม่เหมาะสมก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะเราเป็นน้องใหม่ยังไม่รู้อะไรมาก
ทุกคน เราอยู่ใน
เราอยู่ข้างล่าง MRT แล้วค่ะทุกคน ห้ามเสียงดังนะคะทุกคน เราจะเดินผ่านเครื่องตรวจค่ะ
ไม่
เงียบมากค่ะ
ไม่ของไปทางนี้แหละ
นี่บรรยากาศรอบข้างคือเงียบมากๆเลย
เราไม่ควรที่จะพูดเสียงดัง ตอนนี้ก็ไม่ได้
เราห้ามพูดเสียงดังเพราะว่าคนข้างล่างเยอะมาก แต่ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะ
เราจะได้หาช่องของเรา พูดเสียงดังไปเสียงดังพูดมากใช่ไหม
ไม่รู้เขาบ่นอะไรของเขานะคะทุกคนบ่นอะไรก็ไม่รู้
ถ้าใครเห็นช่องนี้เราอย่าไปบอกเขานะทุกคน นั่งก่อนนะพร
หืม ไม่ไหวไม่ไหว ไม่เลย สลับข้างดี เราจะขึ้น
กี่นาทีแล้ว7 นาทีแล้วอ่ะ
มันตัดต่อได้
ทำคลิปแล้วเหรอ
อืม
ไม่เอา
ใช่ค่ะทุกคน
ไม่รู้ว่าหน้าผากพระอาทิตย์นะคะ
เขาพูดถึงใครอ่ะ แรงมากหน้าผากพระอาทิตย์โอ้โห โอ้โหแรงค่ะทุกคนพูดแรงมาก เกินไปบางที
ความหมายของเราเราไม่ได้หมายถึง
แล้วพูดแล้วไม่สบตาด้วยนะคะไม่รู้เป็นไรไม่รู้ตาเป็นไรค่ะ
ตาเป็นตาแล้วทุกคนใช่ปะ
ไม่น่าใช่นะคะพูดแล้วไม่สบตา
ตาเป็นผัวยาย
อันนี้ไม่ได้ค่ะอันนี้ไม่ได้เราจะไม่เล่นมุกซ้ำๆนะคะเพราะมันเก่าแล้ว
แล้วตาเป็นไร
ตาก็เป็นตาตาเป็นที่รักของคุณ ลงมา
โคตรแปลกเลย
ไม่บอกว่าแปลกต่อโอเค เรา
จะแยกทางกัน
โอเคเราจะลากันตรงนี้แล้วพรุ่งนี้เราจะมาเจอกันที่ รอพรุ่งนี้วันอังคาร นะ
พรุ่งนี้ใส่ชุดลาย
นักเรียนไง
ใช่เปล่า
เนี่ยใช่นักเรียน
ของมึงกี่นาทีแล้ว
7
จะปิดกล้องแล้วเหรอ
เดี๋ยวบอกลาช่องก่อน
เออ ปิดกล้องแล้วเหรอ
ปิดดิปิดดิ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งนะคะบ๊ายบาย
กดติดตามเราด้วยนะ
ทั้งสองคนเลยเราเป็นน้องใหม่ของยูทูบเบอร์ค่ะ
นี่ขึ้นไว้ข้างบนเดี๋ยวกูจะตัดต่อให้
โอเคสวัสดีค่ะบ๊ายบาย